สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตจิตรกรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Emperor YouTube Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับ Honda City นะครับ iVTEC นะครับผม หรือเครื่อง 1.5 iVTEC นะครับ สวยมาก ๆ นะครับ แล้ววิ่งได้น้อยมาก วิ่งไปน้อยมาก ๆ ครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูdetail นะครับ รายละเอียดต่างๆ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในตัวรถ Honda City iVTEC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับผม คันนี้นะครับระบบการสตาร์ทนะครับก็เป็น Engine Start นะครับหรือ Start Stop นะครับนี่คือตัวกุญแจนะครับสำหรับตัวที่เป็น Engine แล้วนะครับ ครับวิธีแรกนะครับมาครับดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของระบบการ control นะครับเกี่ยวกับหน้าต่างนะครับหรือประตูรถนั่นเองนะครับเปิดปิดรถนะครับ control ด้วยไฟฟ้านะครับมีลำโพงอยู่ข้างประตูด้วยนะครับลำโพงเล็กนะครับมีข้างประตูด้วยนะครับ โอเค เราไปสตาร์ทรถกันดีกว่าครับมา เหมือนเดิมครับ เราก็เหยียบเบรกนะครับผมแล้วกด Engine Start นะครับ เหยียบค้างไว้เลยนะครับ ในตัวนี้ไม่ต้องรอนะครับ กดแล้วก็ Start ปกติเลยครับ ถ้าเป็นระบบ Engine นะ โอเค เรามาดูในตัวเรือนไมล์ครับ ครับผมในเรือนชัดยัง เอาชัดก่อน โอเค ในตัวเรือนไมล์คันนี้นะครับ ก็เป็นแบบไมล์แอนะล็อกนะครับ แบบที่ City หรือว่า Honda เขาเคยทำกันอยู่แล้วนะครับ ในตัวนี้นะครับ ทางซ้ายนะครับเป็นไมล์วัดรอบนะครับ ก็จะเป็นไมล์เกเหมือนกัน ส่วนตรงกลางครับเป็นไมล์ความเร็วครับ ก็ยังเป็นไมล์เกนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยครับเป็นดิจิตอลนะครับนะบอกค่ารายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับค่าแอร์ มีค่าแอร์ปะอ๋อมีเกี่ยวกับอุณหภูมิในรถนะครับ หรือจะเป็นนะครับเวลากิโลเมตรที่วิ่งไปนะครับ คันนี้นะครับ วิ่งไปทั้งหมดนะครับ 17,875 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ยังไม่ถึง 20,000 นะครับ รับรองว่า warranty ยังไม่หมดแน่นอนนะครับ คันนี้วิ่งน้อยมากๆนะครับ สภาพสวยจริงๆนะครับ โอเค เราไปดูส่วนของพวงมาลัยกันบ้างครับผม ครับผมในส่วนของพวงมาลัยของ Honda นะครับ เป็นพวงมาลัยที่อาจชอบมากๆนะครับ เพราะว่าจับสบายนะครับ ในตัวความ smooth ผมเรียกได้เลยว่าคือการมัน smooth control มากนะครับ ในตัวของพวงมาลัยนะหนึ่งจับมันจะมีตรงนี้ครับ มันบุ๋มลงไปนะ เราก็จับขับด้วยผมเป็นคนชอบขับมือเดียว เพราะฉะนั้นคันนี้สปอร์ตจริงๆนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยคือสปอร์ตแล้วมาพร้อมระบบ multifunction นะครับ ปรับเสียงลดเสียงใส่อะไรก็ได้นะครับ มี cruise control นะครับ ทุกอย่างนะครับเซตอะไรต่างๆแบบนี้ได้ รับปุ่มโทรศัพท์นี่ครับดูได้ตรงนี้นะครับ และพวงมาลัยนี้เป็น 3 ก้านนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมระบบ Paddle Shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ ซึ่ง Paddle Shift นี่ผมจะบอกตรงๆว่าไว้ใช้กับเกียร์ S นะครับหรือเกียร์สปอร์ตนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนที่อธิบายเกียร์แล้วกัน โอเค เราไปดูส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอคันนี้นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ เป็น touch screen ของ Honda นะครับนะ มากับตัวรถนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ และมาพร้อมงงอันนี้ดีมากๆเพราะว่า Honda สมัยใหม่ไม่มีแล้วนั่นคือระบบ HDMI นะครับ คุณจะเสียบเข้าคอมเสียบเข้าอะไรก็แล้วแต่นะครับดูหนังในนี้ไปเลยนะครับดูได้เต็มที่นะครับมี power outlet นะครับ นะไว้ชาร์จแบตได้นะครับ มี 2 แบบให้เลยนะครับ USB HDMI แล้วก็ power outlet นะครับครบนะครับสำหรับตัวนี้ ผมแนะนำว่าถ้าชาร์จแบตรถอยากให้ใช้อันนี้มากกว่า USB นะครับ โอเค ครับผมและยังมีระบบใส่แผ่น CD นะครับสามารถดูหนังฟังเพลงได้ปกตินะครับ ต่อไปนะครับมาดูส่วนของแอร์บ้างนะครับแอร์คันนี้ครับ control แบบดิจิตอลนะครับทุกอย่างนะครับเป็นระบบ touch screen นะครับขึ้นลงนะครับซึ่งมันดูล้ำมากนะครับ ผมจะปรับโหมดนะครับก็กดตรงนี้ได้เลยคำว่าโหมดนะครับหน้าขาหรือว่าพร้อมกันนะครับได้หมดนะครับเอาอากาศออกเอาอากาศเข้าครับแล้วแต่เรานะครับระบายอากาศทั่วรถนะครับปิดเปิดพัดลมแอร์นะครับกดตรงนี้ครับเวลาเราดับรถเรากดแค่ off นะครับ หรือจะเปิดก็กด on นะถ้าไม่อยากปรับอะไรพวกนี้ปรับไม่เป็น auto ครับคือจบนะครับ เคต่อไปนะครับเป็นส่วนของเกียร์กันบ้างนะครับ <coughs> เกียร์ Honda เข้าใจอยู่แล้วว่าใช้ง่ายนะครับมี PRNDS นะครับP เกียร์ปกติอยู่แล้วน่าจะรู้นะครับเกียร์จอดรถนะครับ N นะเกียร์ว่างนะครับ R ถอยหลังนะส่วน D ของคันนี้นะครับเป็น Driving นะครับจะเป็นตัวของ VTEC เลย iVTEC นะครับ 1.6 นะครับ ซึ่งมันขับเคลื่อนดีอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัว D นะแต่ถ้าอยากจะขับให้มันเร็วอยากจะรีบนะครับผมแนะนำเกียร์ S ครับเกียร์นี้ครับ ใช้พร้อมกับระบบ Paddle Shift นะครับคุณกด 1 ครับคลิกตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ S1 นะครับเป็นเกียร์1นะครับรอบเราอยู่ที่ 1 นะอันนี้คือจะเพิ่มสมรรถนะการขับรถได้เร็วขึ้นนะครับแม้ว่าจะเป็นการเบรกนะครับที่ใช้ Paddle Shift เป็นการช่วยเบรกนะครับเวลาที่เราขับเร็วเรากด Paddle Shift รถได้รถก็จะดึงนะครับดึงตัวเองแล้วเราก็เหยียบเบรกเบาๆนะครับเพื่อทำให้รถ smooth นะครับในการขับเร็วนะครับคันนี้คือสปอร์ตอยู่แล้วโอเคครับต่อไปนะครับเป็นส่วนของเบาะนะครับคันนี้นะครับยังไม่เป็นเบาะหนังกลับนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าทั้งเบาะเลยนะครับผมสีดำนะครับคุมโทนสปอร์ตภายในตัวรถนะครับ เบาะหลังนะครับนั่งได้ถึง3คนนะครับมี safety belt ให้พร้อมนะครับคอยกันนะครับไม่ว่าจะมีลูกนะครับเด็กเล็กหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับสามารถป้องกันได้อย่างดีนะครับ safety belt จะอยู่ด้านล่างนะครับมีอีกอันนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ คอยกันได้นะครับ เบาะหลังกว้างนะ City จริงๆแล้วสมัยนี้คือปรับเปลี่ยนมาให้เป็นแบบนั่งได้หลายคนแล้วนะครับโอเคครับในส่วนของระบบ safety ต่างๆภายในรถนะครับคันนี้มีแอร์แบ็กรอบคันนะครับและก็มีนะครับ safety belt ที่นะผม test ให้ดูโอเคเห็นไหม safety belt ใช้ได้ดีนะครับแค่ดึงเบาๆนะครับ เนี่ยครับรถก็มันก็ดึงมันก็รั้งตัวเราแล้วนะครับสมมุติว่ารถเบรกกระทันหันโยกไงมันก็ต้องดึงตัวเราไว้แน่นอนนะครับแอร์แบ็กป้องกันเรารอบคันอยู่แล้วและนะครับ มีนะครับระบบแตรนะครับฟังเสียงแตรได้นะครับไม่ดังกับเดซิเบลแน่นอนนะครับ นะครับ ระบบแตรนะครับมี 2 จังหวะเหมือนเคยนะครับ ก็มีบีบเบานะครับ เหมือนไล่เสียงนะครับ ไล่รถข้างหน้าแบบเบาๆนะครับ บอกว่าเรามานะครับ ก็แบบนี้ แต่ถ้ารถกำลังจะชนนะครับ เราควรบีบระยะทางไกลนะนอกจากกระพริบไฟแล้วยังมีแตรนะครับ ควรใช้แตรบ้างนะครับ บีบยะลากเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ บอกว่ารถเรามาเร็วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ นี่ครับส่วนของไฟนะครับ ปกติครับ กดปิดเปิดได้ปกตินะครับ ทั้งรถนะครับ เปิดได้ปกติครับ ครับกระจกนะครับมีทั้งสองฝั่งนะครับ ไว้มองได้นะครับ ส่วนกระจกหลังนะครับ ก็เป็น standard กระจกธรรมดาที่มา ต่อไปนะครับจะพาไปดูภายนอกของรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้สวยแค่ไหนนะครับ ในตัวของ iVTEC นะครับ ไปดูเลยครับ ครับผมนี่ก็คือห้องเครื่องนะครับของในตัว Honda City นะครับ ดูได้นะครับ เราดูแลห้องเครื่องอย่างดีนะครับ รถสภาพไม่เคยชนแน่นอนนะครับ เพราะว่าคานต่างๆนะครับ หรือน็อตต่างๆ ยังเหมือนเดิมนะครับคานข้างในนะครับ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวหรือรอยตำหนินะครับ ไม่เคยชนแน่นอนนะครับ กับเจ้าสภาพคันนี้นะครับ เพราะที่อาการันตีเนี่ยคันนี้วิ่งมาแค่ 10,000กว่าโลนะครับ ซึ่งน้อยมากๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับยังดูครับ GS แบตเตอรี่นะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับในตัวนี้นะครับ ดูได้ครับน็อตทุกอย่างตัวเดิมหมดนะครับ นี่ครับซูมดูได้นะครับ ขอบยางขอบน็อตนะครับ ไอตัวของขอบเพราะว่ามัน fake ไม่ได้มัน fake ไม่ได้นะครับนี่ครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรเลย การตำหนินะครับ คันนี้นะครับเป็นสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับเป็นชุดแต่งจากโรงงานเลยนะครับนี่คันนี้เป็นตัวท็อปนะแต่งเต็มเลยนะครับสวยมากนะแล้ววิ่งแค่หมื่นกว่าโลเองอ่ะคุ้มมากๆไปดูในส่วนของขอบยางครับ ครับในส่วนของแม็กนะครับหรือขอบยางนะครับคันนี้นะครับเป็นยางขอบ 16 นะครับในตัวของ City ขอบ 16 นี่คือตัวท็อปนะ ถ้าตัวรองนะจะเป็นขอบ 15 จำไว้นะครับแม็กนะครับดูได้นี่คือตัวท็อปนะครับแม็กจะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูที่จานนะครับหรือดิสเบรกนะครับเราเจียนะครับไม่สนิมแน่นอนนะครับครับเจียไปแล้วนะครับผมนะ โอเคขอบยางยังใหม่อยู่นะครับดูได้ครับดอกยางหรือแก้มยางยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่นะครับชุดแต่งที่แถมมาให้นะครับดูได้นะครับสวยงามมากนะครับ เติม E85 ได้ด้วยนะครับนี่ เติม E85 ได้รับรอง นะนี่ครับ City iVTEC นะครับ ในส่วนของไฟรถนะครับผมเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับรอบคันนะครับทั้งหลังและหน้านะครับคันนี้นะครับเป็นไฟไฮโดรเจนหรือไฟหลอดนั่นเองนะครับยังไม่เป็น LED นะครับเพราะยังเป็นตัวเก่าอยู่แต่ในปีนั้นคือตัวท็อปนะครับ มาดูในส่วนของกระโปรงหลังดูส่วนของกระโปรงหลังกันบ้างนะครับ ปุ่มอยู่ตรงกลางนะครับกลางโลโก้ Honda นะครับกดรับทีหนึ่งนะครับก็ขึ้นแล้วนะครับ ข้างหลังนะครับ City สมัยนี้นะครับ ต้องแบบตั้งแต่ตัวนี้เลยข้างหลังของ City เขาค่อนข้างจะกว้างและใหญ่นะครับ ทุกอย่างมีพร้อมนะครับ มีอุปกรณ์นะครับมีทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ครบหมดนะครับโดยเฉพาะแม่แรงนะครับหรือตัวไขอะไรต่างๆนะครับมีครบนะครับแล้วก็มียางอะไหล่นะครับที่ยังไม่ได้ใช้นะครับบล็อกอย่างดีนะครับนะคือคันนี้ได้ไปเหมือนมือหนึ่งนะครับ ปิดง่ายๆครับก็ปล่อยลงมาปิดครับจบ โอเคครับต่อไปนะครับก็จะเป็นใบคู่มือจดทะเบียนรถนะครับผม จะยืนยันจากกรมขนส่งเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการสวมทะเบียนนะครับหรือโอนลอยแน่นอนนะครับถ้าซื้อรถจากทางเรานะครับในโชว์รูมรถบ้านฉัตรชัยนะครับก็จะมีนี่ครับเป็นเล่มให้เลยนะครับดูได้นะครับว่าเล่มทะเบียนจดถูกต้องตามกฎหมายนะครับนี่ครับถ้าซื้อจากทางเราก็เอามาอย่างเดียวครับปากกาแล้วก็เซ็นนะครับก็ได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ ผ่านกรมขนส่งทางบกเรียบร้อยนะครับ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของบุ๊กนะครับหรือหนังสือรับรองของ Honda นะครับผมเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับอย่างแรกนะครับสำคัญที่สุดคือกุญแจสำรองนะครับนี่ครับกุญแจสำรองนะฮะอันนี้กุญแจเราจะเก็บไว้ให้นะครับแต่ถ้ามาซื้อรถเราก็ให้ไปเลยทางหนังสือนี่นะครับทั้งเล่มเลยครับโอเคต่อไปนะครับเราไปดูนี่ครับเป็นหนังสือนะครับ นี่ครับเป็นคู่มือนะครับผู้ใช้รถนะครับ Honda City นะครับ บางอย่างนะครับอาร์ตอาจจะอธิบายไม่หมดนะครับก็มาดูในหนังสือนี่นะครับเพื่อจะใช้งานเจ้า Honda City คันนี้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับหรือ 100% นั่นเองนะครับก็นี่จะบอกหมดเลยนะครับ ภาษาไทยแน่นอนครับอ่านง่ายแน่นอนครับ โอเคครับต่อไปนะครับไปดูส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ครับผมถ้าออกรถจากโชว์รูมรถบ้านฉัตรชัยนะครับเอาไปเลยครับผมฟรีดาวน์นะครับขั้นต่ำแบบต่ำมากจริงๆนะครับแล้วก็ผ่อนนานถึง72เดือนนะครับ และฟรีนะครับเคลือบแก้วนะครับผมออกแบบใหม่เลยนะครับและมีบริการนะครับ door to door นะครับส่งถึงบ้านนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับเราส่งคันนี้ให้ถึงบ้านแน่นอนครับผม และพิเศษที่สุดนะครับถ้าออกรถจากทางเราตอนนี้นะครับรับไปเลยครับลุ้นรางวัลครับผมถ้าออกรถจากทางเราลุ้นรางวัลรถมอไซค์โคมาดินะครับเป็นมอไซค์คลาสสิกนะครับสวยมากๆนะครับสำหรับวันนี้ครับ Art Emperor YouTube Channel นะครับรถบ้านฉัตรชัยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะวันนี้ร้อนมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะ test drive เจ้าคันนี้นะครับหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทรมาได้ที่ 02 ครับ 413 4446 นะครับผมจะมีพนักงานของโชว์รูมรถบ้านฉัตรชัยคอยต้อนรับอย่างดีเลยครับถ้าใครไม่อยากพลาดรถมือ 2 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ